เฮ้ย ทำอะไร
ตัดตีนเห็ด ตัดนี้มันออกน้อยหนึ่ง
หลายอยู่บ่
นี่สองกระตาจังไปไปเก็บมา มานอนเว้นอยู่นี่บางหันนี่ ตื่นมาก็เห็นอันนี้ว่างอยู่นี่ ก็สิแม่นให้ตัดตัวจังเอามาวางไว้นี่
อ้าว
ถ้าแม่นอันนี้ก็ไปตัดมาก็สิเก็บก็สิตัดให้มันเดียวตัวก็ไปเก็บมา เก็บมาก็บ่มาตัดมาหยังให้มันเดียวก็มาวางไว้นี่ นอนอยู่นี่ตื่นขึ้นมาเห็นก็เฮ็ดตัวเวียก
โอ้เขาเอาเวียกมาไว้ให้เฮ็ด
ปกติ เป็นคนดูจักหน่อยตื่นมาพ้อก็เฮ็ดโลดติ
อืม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 เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสันเฮ็ด
อันนี้ว่า เกรงใจซื่อเลยคันบ่ไปรกหญ้ากันแถนาเด่นแล้ว คนดู แต่ว่าจักหน่อยสิไปเอาบักม่วงมากินนะ นอนตื่นตื่นใหม่ ร้อนได้นอนก็ได้ อืม ตัดเห็ดไปขายจักหน่อยดิ โลละแปดสิบบาทพอได้ ซื้อเหล้าขาวกินขวดน้อยหนึ่ง